ต้องบอกเลยว่าความหวานของคู่นี้กำลังดีแบบกำลังพอดีจริงๆสำหรับแอฟทักษรนางเอกสาวสวยที่หัวใจตอนนี้เป็นสีชมพูมาตลอดหลายปี กับหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ที่คบหาดูใจกันมากว่า สาม ปีแล้ว แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับยิ่งแน่นแฟ้นและมั่นคงขึ้นเรื่อยๆล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ออกมาให้แฟนๆได้อมยิ้มอีกแล้ว เมื่อทั้งสองคนควงกันไปงานปาร์ตี้วันเกิดของเปิ้ลธีรดา ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวคนสำคัญของแอฟ งานนี้ไม่ใช่แค่บรรยากาศอบอุ่น แต่แอฟยังมาในลุคสวยใส ใส่แว่นตา ที่เพิ่มดีกรีความน่ารักเข้าไปอีกหลายเท่า ในขณะที่นนกุลเองก็ยืนเคียงข้าง พร้อมส่งรอยยิ้มละมุนให้กันและกัน ช็อตนี้ถูกเก็บไว้โดยคนใกล้ชิด เลยยิ่งดูเป็นธรรมชาติและมีเสน่ห์มากๆ ที่ผ่านมาแฟนๆ ก็ได้เห็นว่าทั้งคู่จับมือกันผ่านทั้งช่วงเวลาที่สุขและช่วงที่เหนื่อยยาก ไม่ว่าแอฟจะทำงานหรือใช้เวลากับครอบครัว นนกุลก็มักจะคอยเป็นกำลังใจเงียบๆ อยู่ไม่ห่างทำให้หลายคนอดเชียร์ไม่ได้ว่าอยากเห็นทั้งคู่ก้าวไปอีกสเต็ปกลายเป็นคู่ชีวิตกันจริงๆ สักที งานนี้หลายคนเลยแอบลุ้นว่า หรือข่าวดีอาจจะใกล้เข้ามาแล้วหรอ จะมีเซอร์ไพรส์หวานๆให้แฟนคลับได้เฮกันเมื่อไหร่ ต้องติดตามกันแบบห้ามกระพริบตาเลยล่ะค่ะ